บ้านหนูอยู่ดีมีกินมีใช้ มีเหลือมีเก็บ เย็บปักถักร้อยทอจากสารแกะสลัก ไม่มีเสียงร้องของความหิวสายลมพัดปลิวด้วยความรักโลกได้ประจักษ์ จดจำตำบลของหนู
ลุงแอดทราบไหมคะ บางครั้งสิ่งดีๆมีคุณค่า ก็ซุกซ่อนอยู่ในซอกมุม ที่เราคาดคิดไม่ถึง อย่างเช่นที่หนูกำลังจะนำไปดูนี่แหละค่ะ ในยามว่าง หนูจะแวะมาที่บ้านในซอยเล็กๆนี้เป็นประจำ เพราะมีป้าน้าอามาช่วยกันทำงาน บ้านของเราอยู่ในตำบลดอนขมิ้น จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นแหล่งผลิตของฝากหลายอย่าง เช่นผลไม้ดอง ขนมเปี๊ยะ คุกกี้สมุนไพร น้ำผัดไทยสำเร็จรูป แต่ที่หนูแนะนำให้ลุงแอดรู้จัก ก็คือไข่เค็มสมุนไพรรำข้าวค่ะ ที่เราเรียกว่าไข่เค็มสมุนไพรรำข้าว เพราะเรามีการพัฒนารสชาติ เสริมคุณค่าทางอาหาร ด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน ตำบลดอนขมิ้นค่ะ คนที่คิดสูตรไข่เค็มสมุนไพรรำข้าว ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนตำบลดอนขมิ้น ก็คือคุณทวียอดมงคล ซึ่งเป็นบุคคลที่หนูเชิดชู ให้เป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ รวมตัวกันก่อตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้าน เพื่อจัดทำสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ท่านเป็นผู้ที่เสียสละทั้งแรงกายและแรงใจในการทุ่มเทให้กับกิจกรรมของตำบลด้วยดีเสมอมา ลุงแอดอยากทราบไหมคะ ว่าไข่เค็มที่ตำบลของหนู เขาทำกันอย่างไร เริ่มจากการนำไข่เป็ดมาล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำมาเรียงไว้ในถังพลาสติก แต่ก่อนหน้านี้ จะเตรียมน้ำดอง ซึ่งจะต้องต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือ ใบเตย ชะเอม และรำข้าว ซึ่งต้องคั่วด้วยไฟอ่อนๆเสียก่อน ให้มีกลิ่นหอม
ป้าคะทำไมต้องใส่รำข้าวลงไปด้วยล่ะคะ
ข้าวมีประโยชน์จ้ะ ที่สำคัญคือมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นสมัยโบราณโบราณสมัยปู่ย่าตายายของเรา
เมื่อน้ำสมุนไพรเย็น จึงค่อยนำไปเทใส่ถังที่มีไข่วางเรียงอยู่ แล้วปิดฝาถังให้สนิท
ป้าตุ๊คะระยะเวลาในการดองไข่นี้ใช้ทั้งหมดกี่วันคะ
10 วันทอดไข่ดาวได้จ้ะ 15-20 วันสามารถต้มออกจำหน่ายได้แล้วนะจ๊ะ
เมื่อดองครบตามเวลาที่กำหนด ก็จะนำไข่ดองไปต้มในน้ำเดือด นานประมาณ 40 นาที จะได้ไข่เค็มสมุนไพรรำข้าว ที่มีคุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้น แต่ลุงแอดคะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักผลิตภัณฑ์ประจำตำบลของหนู หนูจึงคิดว่า เงินรางวัลที่หนูได้รับจากบริษัทคาราบาวตะวันแดง จะนำไปใช้ในกลุ่มแม่บ้าน เพื่อสนับสนุนกิจกรรม สินค้าประจำตำบล ให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นค่ะ
คาราบาวแดง ภาคภูมิและสนับสนุนสินค้าโอท็อปสินค้าไทย สินค้าระดับโลก